โรงเรียนอนุบาลกระสัง ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลกระสัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 บริหารงานโดย นายสมชายไกรสุทธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระสัง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 42 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 671 คน จำนวน 26 ห้องเรียน การบริหารจัดการ โรงเรียนใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และมีการกระจายอำนาจด้วยหลักการบริหารโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ โดยการกระจายอำนาจการบริหารจัดการตามระดับการศึกษา 4 ระดับ ได้แก่ ประถมวัย ช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 และช่วงชั้นที่ 3 และได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งบุคลากรทุกคนในโรงเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนในชุมชน ให้ความเหมาะสมและสอดคล้องกัน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายในได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการดังนี้ คุณภาพด้านผู้เรียน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในอันดับ 9 ของกลุ่มโรงเรียน ค่าเฉลี่ย 45.32 ผลการประเมินความสามารถการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในอันดับที่ 8 ของกลุ่มโรงเรียน ค่าเฉลี่ย 66.20 ผลการประเมินพัฒนาการระดับปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกายและด้านสังคม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 93 ด้านอารมณ์จิตใจและด้านสติปัญญาร้อยละ 85 ผลการประเมินตามโครงการพัฒนาการอ่านการเขียน และการสื่อสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นักเรียนอ่านหนังสือออกร้อยละ 83.81 เขียนได้สื่อสารได้ร้อยละ 26 จากผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนทุกชั้นปี ปีการศึกษา 2562 นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร้อยละ 90 โดยการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมสร้างเสริมคุณค่า ด้านกีฬา ดนตรีและศิลปะ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษา ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน คุณภาพด้านครูผู้สอน โรงเรียนอนุบาลกระสัง ใช้หลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2561 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ส่งเสริมให้บุคลากรมีการวิเคราะห์ข้อมูล มาตรฐานและตัวชี้วัด วิเคราะห์ข้อสอบ และจัดกลุ่มข้อสอบ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระที่ตนสอน ครูสามารถผลิตสื่อเทคโนโลยี และนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ครูมีการวิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคล เพื่อนำไปใช้พัฒนานักเรียน โรงเรียนจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์เทคโนโลยีให้แก่คณะครูทุกชั้นเรียน สัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกอาคารเรียน ครูและนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆ ได้ทันที จากการสนับสนุนส่งเสริมทุกกิจกรรม ส่งผลให้ปีการศึกษา 2562 ครูสามารถส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 จำนวน 11 รายการ ได้เหรียญทอง 7 รางวัล เหรียญเงิน 1 รางวัล และเหรียญทองแดง 3 รางวัล คุณภาพด้านผู้บริหาร นายสมชายไกรสุทธิการ เป็นผู้บริหารที่ใส่ใจ เข้าใจ มีความเมตตากรุณาต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ดังสโลแกนที่ว่า เข้มงวดตน ผ่อนปรนผู้อื่น คอยส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดอบรมพัฒนาบุคลากรทุกภาคเรียน การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ เน้นให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ให้ความร่วมมือในการเข้าประชุมและร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่และหน่วยงานท้องถิ่น เช่น การประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนอำเภอกระสัง เป็นกรรมการที่ปรึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 เป็นอดีตนายกสมาคมอำเภอกระสัง และคณะทำงานอื่น ๆ ที่หน่วยงานขอความร่วมมือ คุณภาพด้านสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลกระสัง จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายใน และชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม พร้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศ โครงการคุณธรรม ปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมงานหัวผักกาดประจำปีอำเภอกระสัง กิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วแสดขาว กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมสวมชุดขาววันพระ กิจกรรมโรงเรียนศีลห้า กิจกรรมศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดท่าสว่าง โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนอนุบาลกระสัง ได้รับการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก โดยการประเมินจาก SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ผลพิจารณาการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับระดับดีทุกมาตรฐาน จากการรายงานโรงเรียนอนุบาลกระสัง ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป
ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคื อสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไป แล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล จะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร